อยุธยายูไนเต็ดนะครับของโค้ชใหม่สันติกลับมาในช่วงพักเบรกยอดเยี่ยมมากนะครับเพราะว่าไม่แพ้มาสามเกมติดต่อกันแล้วนะครับ ก็พวกเขาสามารถเอาชนะในบ้านนัดแรกได้แล้วครับจากการที่ชนะเชียงใหม่ เอฟ ซี ในการกลับมา หลังจากที่พักเบรกกันไป ก็ทีมงานของลำปางนะครับอดีต ของโค้ชประเสริฐช้างมูลแล้วก็ เวชกมลศิลป์ที่เรารู้จักกันนะครับ แต่ว่าเริ่มต้นมาเนี่ยลำปางนำก่อนนะครับโอ้โหตั้งแต่หกนาทีแรกครับ สมศักดิ์มุสิกพันธ์ครับทำประตูขึ้นนำให้กับลำปางทีมเยือนจากบอลยาวครับแล้วแม่ไปเอาไม่อยู่นะครับ จังหวะของดักลาสเฟเรล่าก็เลย ตวัดเข้ามาให้โล่งๆล็อกหลบทางด้านของทัศพิชาครับ นี่เลยจากหลังเลยนะครับ จากจักริดเลยครับเปิดมาแล้วโอ้เกมรับไปพลาดเองครับ แตะหลบทัศพิชา แล้วก็ปาดมาให้กับสมศักดิ์ประตูแรกของสมศักดิ์ครับในฤดูกาลนี้ หนึ่งศูนย์ ครับลำปางขึ้นนำแล้วดูจังหวะพลิกมาสวยมากจังหวะยิงติดเซฟครับโอ้โหยูบยองซูครับ โอ้โหดูพาสบอลของยูบยองซูจากบอลยาว มาครับ พักอกแล้วกระดกหนีเลยครับอือหือแบบดึงเข้าซ้ายแต่มันยังไม่ผ่านมือ จิรัตน์พัฒพงศ์ครับ จิรันพงศ์นะครับได้เซฟ โอกาสของ อยุธยาอีกรอบ ชนายุทธนะครับนี่ยืมตัวมาจากการท่าเรือครับดาวรุ่ง นัดที่แล้วเนี่ยไปได้แต้มจากทีมหัวตารางอย่างหนองบัวมาด้วยนะครับกลับมารอบนี้ของอยุธยานี่ยอดเยี่ยมมากครับสองนัดได้สี่แต้ม แต่สกอร์น้องเหลาครับจากฟรีคิกยิงตรงนี้ก็ตรงตัว ก็นัดล่าสุดที่ลงเล่นในบ้านเนี่ยก็สองประตูของเขานะครับทำให้ทีมได้สามแต้มแรก ในบ้านและโอกาสโหม่งตรงนี้โอ้โหยูบยองซูยังเอาชนะผู้รักษาประตูอย่างจิรันพงษ์ไม่ได้ ผู้รักษาประตูวัยแค่ยี่สิบสี่ปีเท่านั้นเองนะครับ นี่ถือว่าเป็นเกมนัดแรกของเขาเลยในฤดูกาลนี้ด้วย ลำปางก็นานๆมาทีแต่มีโอกาสสวนแล้วครับจังหวะขึ้นมาให้มาในกรอบเขตโทษพลิกเข้าขวาแล้วยิงแม่หลุดกรอบออกไปครับ จังหวะยิงของสมศักดิ์ครับ ยังไม่ได้ นี่จะครบ ยี่สิบแปด ปีในเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ผ่านลีกสูงสุดมาแล้วกับ Air Force สำหรับสมสมศักดิ์มุสิกพันธ์ อยุธยาโอ้โหจอจอ ไม่ได้ครับ โอ้ดูจากจังหวะที่ ขึ้นเกมมาทางซ้ายครับ ดึงเข้าขวาแล้วคอสเข้าไปของชยายุทธแล้วนี่ครับโอ้โหชยายุทธนี่ ยกมือรอเลยแต่ยูยองซูก็ยังเอาชนะผู้รักษาประตูของลำปางไม่ได้เช่นเดียวกับจังหวะนี้ของเอกชัยฤทธิพันธ์ครับ พยายามจะยิงไกลแต่โอ้โหวันนี้ จิรันพงษ์เซฟกันนำเลยครับลำปางนำ หนึ่งศูนย์ ครับ ลำปางปีนี้เนี่ย นอกบ้านแพ้รวดเลยนะครับสามเกมแต่ว่าการกลับมากลับมาจากพักเบรกเนี่ยโค้ชประเสริฐช้างมูลได้ชัยชนะในบ้านไปแล้วครับจากการชนะเกษตรแต่นัดล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้แพร่มา ศูนย์สาม นะครับตอนเกมเนี่ยออกมาเยือนก็ต้องลุยนะครับครึ่งหลังได้โอกาสจากอเล็กซ์ราฟาเอลก็ยังไม่ได้ ตัดพิชาก็เซฟโอ้จังหวะขึ้นมานี่สองคนเลยด้วยซ้ำนะครับแต่กว่าจะแต่งเข้าไปในกรอบนี่ก็ช้าไปหน่อยแล้วเลยลองยิงไกลซะเลยก็ยังไม่ผ่าน กองหน้าจากเชียงใหม่นะครับอเล็กซ์ราฟาเอล ฟรีคิกครับของทางลำปางลึกเข้ามาแล้วยิงยัดเข้าไปเลยครับโอ้โห สองศูนย์ โอ้สุวัฒน์ยาดีครับประตูนาทีเจ็ดสิบห้า นี่เป็นประตูแรกของสุวัฒน์ด้วยนะครับย้ายมาจากเมืองกาญก็เป็นอดีตนักเตะที่ร่วมงานกับโค้ชประเสริฐมาก่อนนะครับ ลงสำรองด้วยสำรองมาแค่สิบหกนาทีประตูแรกของเขามาเลยครับจากฟรีคิกของสรัญยูบัวเนียมนะครับเปิดมา สองศูนย์ ครับโอ้อยุธยา กลับมาเล่นในบ้านรอบนี้โดนนำสองประตูก็ต้องไล่มาให้ได้ครับเท้าซ้ายไม่เข้ากรอบ ชนายุทธครับ สองนาทีสุดท้ายครับอยุธยาลุยมาในกรอบโอ้ยพุ่งสไลด์ลูกนี้ ผู้ตัดสินจีรวิทย์พรแก้วให้จุดโทษแหละครับ โอ้แล้วก็เป็นสุวัฒน์แหละครับคนทำประตูที่สองเนี่ยไปฟาวเศรษฐวุฒิวงศาย จุดโทษครับเพื่อไล่มา อยู่บยองสูยิงเข้าไปครับนี่ยิงสามเกมติดเลยนะครับย้ายมาอยู่กับทางอยุธยาเนี่ยแล้วก็ถ้าบวกกับยิงให้กับศุลกากรไปสองลูกก็นี่ห้าประตูไปแล้วนะครับขึ้นดับ ท็อปดาวซันโว
เป็นอันดับสามร่วมกันนะคะกับเมลวินเดโลแล้วก็เรียวมัตสึมุระนะคะ
ใช่ครับ นี่ดีกรีทีมชาติเกาหลีใต้ชุดอันดับสามเอเชียนคัพมาแล้วนะครับยูบยองซูเนี่ยแต่ว่าประตูเดียวของเขาไม่พอครับสุดท้ายอยุธยาแพ้คาบ้านอีกแล้วครับแพ้กับลำปางไปหนึ่งต่อสองอยุธยาก็แพ้เป็นเกมที่สี่ในฤดูกาลนี้ครับห้าแต้มของพวกเขาก็เท่ากับโซนตกชั้นต่อไปส่วนลำปางครับปลดล็อกเกมนอกบ้านเรียบร้อยชนะเกมนี้ได้เก้าแต้มขึ้นไปเป็นที่สิบสองของตารางครับ